Test Performance ของ Adobe Premiere นะครับ ผมจะใช้ PugetBench for PremierPro นะครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าห้าจุดสี่ นะครับ จะ test พร้อมกัน สอง เครื่องนะครับ เครื่องซ้ายเป็น MacbookPro สองพันสิบแปด นะครับ เป็น Intel MacbookPro เครื่องขวาเป็น Apple M1 Max นะครับ MacbookPro สิบหก นิ้วนะครับ ผมจะกด Start พร้อมๆกันนะครับ โอเค เปิดมาแล้วนะครับ ผมจะกด Start เครื่อง สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ช่วงที่benchmark นี้ผมเสียบปลั๊กไฟนะครับ ของทั้งสองเครื่องไว้ช่วงกำลัง test benchmark นะครับ ตัว MacbookPro สองพันสิบแปด Intel เนี่ย พัดลมก็ได้ติดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความเร็วพัดลมนะครับ ความเร็วพัดลมอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบนะครับ อันนี้คือเดซิเบลนะครับ คือความดังของพัดลม ผมวางไว้ที่ตัว trackpad แบบนี้นะส่วน MacbookPro M1 Max นะครับ ความเร็วพัดลม หนึ่งพันห้าร้อย รอบ ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ อุณหภูมิประมาณ ประมาณ แปดสิบ องศานะครับ ส่วน จี พี ยู ก็ประมาณ แปดสิบห้า องศา สำหรับ Intel นะครับ ซี พี ยู ประมาณเกือบ ร้อย องศาแล้วนะครับ ตัว จี พี ยู ประมาณ แปดสิบ กว่าองศานะครับตัว M1 Max นะครับ ใช้ Memory ไปประมาณ ยี่สิบห้า จี บี นะครับ ส่วน Intel ซี พี ยู เนี่ยนะครับ เครื่องนี้ก็เป็น RAM สามสิบสอง จี บี เหมือนกันนะครับ ใช้ Memory ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่อันนี้อาจจะบอกอะไรไม่ได้เพราะว่ามันกำลังทดสอบคนละช่วงกันนะครับ นะครับ ถ้าเราดูที่ตัว Energy มันก็จะเห็นว่าตอนนี้มัน กำลังตัวกราฟิกการ์ดจะอยู่ใน High Performance Mode นะครับ โอเค ผมว่าผมจะลองทดสอบดึงปลั๊กดีกว่านะ จับดึงปลั๊กออก จะได้รู้พลังงานที่ใช้นะครับ ปลั๊กออกแล้วนะครับ Intel นะครับ ตอนนี้กินไป กินไปลบ มองมันมองเห็นว่าเป็น After จ่ายไฟ อ๋อ โอเค อ๋อ โอเค ผมลองถอดนี่ก่อนนะ เดี๋ยวถอด เดี๋ยวให้ดูของ M One Max ก่อนนะครับ M One Max ตอนนี้กินอยู่ประมาณ สี่สิบสี่ วัตต์ นะครับ สี่สิบสี่ วัตต์นะ ของ Intel นะครับ ให้กินอยู่สองวัตต์ อ๋อ คงอาจจะดูไม่ได้นะ กำลังเริ่มคำนวณอยู่ ช่วงท้ายๆของการทดสอบนะครับ M One Max ก็ เริ่มเร่งพัดลมขึ้นมานะครับ ตอนนี้รอบประมาณ สามพันแปดร้อย นะครับ ผมก็ ค่อนข้างได้ยินเสียงพัดลม แต่ก็เบากว่าของ Intel เยอะมากนะครับ เอาไมค์ไปใกล้ๆนะ อันนี้เป็นของ Intel นะ อันนี้เป็นของ M One Max นะครับ แต่มันอยู่ติดกันนะ อันนี้เป็นของ เอ เอ็ม ดี นะครับ พัดลมของ พัดลมของ Intel Radeon Pro ห้าหกศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ การ์ดจอ อุณหภูมิเกือบร้อยฮะ เกือบร้อย มันน่าจะท็อต Thermal Throttling นะ มันคือมัน limit speed ละตรงนี้ ผมกด Usage อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ของ ซี พี ยู ของ Intel มันแสดงเป็น thread นะครับ ส่วน จี พี ยู มันจะมองเห็นเป็น ด้านล่างคือ จี พี ยู การ์ดจอแยกนะครับ เห็น Radeon อยู่ด้านล่าง ส่วนของ M One Max เนี่ย มันจะมี จี พี ยู เดียว PugetBench นะครับ ก็จะ test ไฟล์หลายรูปแบบทั้ง หนึ่งพันแปดสิบ พี โฟร์ เค นะครับ ไฟล์ RAW ไฟล์ ProRes H สองหกสี่ H สองหกห้า นะครับ ไฟล์ ProRes อย่างไฟล์เนี้ยกำลัง test ProRes สี่สองสอง เอช คิว อยู่ ถ้า test เสร็จแล้วมันจะมีคะแนนออกมา ใกล้แล้วครับ ตัว M1 Max น่าจะเสร็จก่อนนะครับ ก็ได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ส่วนของ Intel step ที่ ห้า แล้วนะครับ
ก็ผลการทดสอบ PugetBench เวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าห้าจุดสี่ นะครับสำหรับ Adobe Premiere Pro เวอร์ชัน ยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งรองรับชิป Apple M1Max แล้วนะครับ เป็น Native ที่ Adobe ทำออกมาแล้วนะครับ ได้คะแนนรวมนะครับ เก้าร้อยห้าสิบเก้า คะแนนนะครับ กับชิป Intel นะครับ ซี พี ยู นะครับ ก็ผมก็ไปดูในเว็บไซต์ของ PugetBench นะครับ ที่เขาทดสอบ ก็จะมีผลทดสอบที่ใช้ชิป Intel Gen สิบสอง Alder Lake แล้วนะครับ สิบสอง Gen นะครับ Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค ตรงนี้ก็จะใช้ชิปกราฟิกเป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ ก็ได้คะแนนอยู่ขึ้นไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม นะครับ เทียบกับ M1Max ประมาณไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับ ประมาณขึ้นไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ก็จะเห็นว่ามี Apple M1Max ที่ได้คะแนนมากกว่าผมนะครับเนื่องจาก environment ในการทดสอบเนี่ยเขาทดสอบด้วย Premiere Pro เวอร์ชัน ยี่สิบสองจุดสอง นะครับ ตอนที่ผมทดสอบเนี่ยผมทดสอบด้วย Premiere Pro เวอร์ชัน ยี่สิบสองจุดศูนย์ นะฮะ ก็ไม่แน่ใจตรงนี้จะมีผลทำให้ต่างกันมากขนาดนี้หรือเปล่านะครับ ต่างกันถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ผมจะลองเอ่อทดสอบ benchmark ของ Puget System ใหม่นะครับสำหรับสำหรับ Adobe Premiere ยี่สิบสองจุดสองจุดศูนย์ นะครับ Build หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่าซึ่งเวอร์ชันนี้ก็เช่นกันก็เป็นเวอร์ชันที่ Adobe Optimize ให้รองรับตัว Native Apple Silicon เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองรันเลยนะครับโอเค ทดสอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูคะแนนกัน โอเค คะแนนนะครับ ผมทดสอบได้ หนึ่งพันสิบสาม นะครับ ก็สูงขึ้นมากว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับ อ่า ก็มีอัปเดต Premiere เป็นเวอร์ชัน ยี่สิบสองจุดสองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็อัปเดตตัว macOS ด้วยนะครับ เป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดสองจุดหนึ่ง ก็คือล่าสุดนะครับ คลิปนี้บันทึกช่วงปลายเดือนกุมภานะครับ หกห้า ก็อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดของซอฟต์แวร์ทั้งสองตัว ครับ ก็ได้สูงขึ้นมาอีกเดิมนิดหน่อยนะครับอันถ้าเปรียบเทียบกับตัว Intel Alder Lake นะครับ เป็น Gen สิบสอง Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค นะครับ นี้จะเป็น Desktop ซี พี ยู นะครับ จะได้สูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ส่วน M วัน Max ท่านอื่นที่ทดสอบนะครับ ได้มากกว่าผมนะ ได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด อืม อันนี้ผมได้แค่ประมาณ หนึ่งพัน นิดๆเองนะครับ อันนี้เป็นคะแนนสูงสุดที่อยู่ใน เว็บ Benchmark Result ของ PugetBench สำหรับ PremierPro นะครับ ตัวที่สูงสุดจะเป็น เอ็ม เอส ไอ Mainboard นะฮะ ก็การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ Windows สิบเอ็ด Pro นะครับ
สำหรับ Intel MacBookPro นะครับ ได้ผลการทดสอบ PugetBench สำหรับ PremierPro นะครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าห้าจุดสี่ ได้ สามร้อยสามสิบเก้า คะแนนนะครับ สามร้อยสามสิบเก้า คะแนนนะ เดี๋ยวเก็บ result ไว้ดูหน่อยนะครับ สามร้อยสามสิบเก้า คะแนน โปรเจกต์ที่สองจะเป็นการ Export ไฟล์วิดีโอนะครับ ไฟล์นี้เป็นไฟล์วิดีโอประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ เป็น วิดีโอที่ผม Publish ลงใน YouTube นะครับ ผมจะลอง Export จาก MacbookPro สอง เครื่องเทียบความเร็วกันนะครับ ทางด้านซ้ายเป็น Intel MacbookPro สองพันสิบแปด นะครับ Intel Core ไอ เจ็ด แปดแปดห้าศูนย์ เอช นะครับ Radeon ห้าหกศูนย์ เอ็กซ์ คือการ์ดจอนะ เครื่องขวาคือ Apple MacbookPro สิบหก นิ้วนะครับ ซี พี ยู เป็น M วัน Max Memory สามสิบสอง จี บี นะครับ โอเค เราจะเปิดเมนู Export มารอไว้นะครับ ก็จะตั้ง ค่าให้เหมือนกันนะครับ เลือกเป็น เอช สองหกสี่ แล้วก็ผมเลือกเป็น YouTube สองหนึ่งหกศูนย์ พี นะครับ คือ YouTube สี่ เค แล้วก็ ที่เหลือเลือกค่า default ของ PremierPro นะครับ PremierPro เป็นเวอร์ชันเดียวกันนะครับ เป็น สองพันยี่สิบสอง ทั้งคู่เลยนะครับ เครื่อง Intel นะครับ สตาร์ตตอนนี้แบต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ MacbookPro แบต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ก็ผมจะกด สตาร์ท เครื่อง Intel ก่อนนะครับ ก็มากด สตาร์ท เครื่อง M วัน Max นะครับ ก็มา สตาร์ท เวลา เดี๋ยวมาดูเครื่องไหนจะเสร็จก่อนนะครับ ก็น่าจะเสร็จ เครื่อง M วัน Max ก็น่าจะเสร็จก่อนนะครับ ไฟล์วิดีโอนี้มี ตัว Access ทั้งหมดนะครับ วิดีโอบวกคลิปต่างๆเนี่ยประมาณ แปดสิบ กิกเลยนะครับ ผมเอามารวมกันเป็นวิดีโอเดียวเนี่ยนะครับ ตอนนี้จะขึ้น estimate time นะครับ เครื่อง Intel ขึ้นประมาณ สิบเจ็ด นาที ครึ่งนะครับ M1Max ขึ้นมา เจ็ด นาที เดี๋ยวก็วิดีโอไปเลยนะครับ ไปดูตอนใกล้จบนะครับ ตัว Intel พัดลมก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ดังมากแล้วนะครับ พัดลมขึ้นมา ห้าพันหกร้อย รอบ ก็ตัว จี พี ยู ขึ้นมา ร้อย องศาแล้วนะครับ ขึ้นมาประมาณ ร้อย องศา ส่วน M1Max ก็ยังเงียบอยู่นะครับ ซี พี ยู ประมาณ เก้าสิบ จี พี ยู ประมาณ แปดสิบเจ็ด ตัว M1Max นะครับ ขนาด Render Export Video เนี่ยจะใช้ พลังงานอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ กระแส สี่จุดหก แอมป์นะครับ โวลเตจ สิบเอ็ดจุดแปดแปด ก็ตอนนี้เครื่อง M1Max เหลือแบตเตอรี่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเครื่อง Intel นี่น่าจะไม่รู้จะรอดไปนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เครื่อง Intel นี้ขึ้นกินกำลังไฟนะครับ ลบ หกจุดเก้า แอมป์ แรงดันไฟฟ้า สิบจุดสามสาม นะครับ กำลังไฟ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า วัตต์ ตอน render ไฟล์วิดีโอเดียวกัน ของ M1Max ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งนาที โอเค M1Max ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็กด นะครับ M1Max แปดจุดสามหนึ่ง นะครับ ส่วน Intel เนี่ยยังอยู่ยังไม่ถึงครึ่ง progress ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ เหลืออีก สิบเอ็ด นาที ซึ่งแบตเตอรี่เหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจจะหมดก่อนหรือเปล่า ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องเสียบปลั๊กนะครับ ไม่งั้น performance มันอาจจะ drop ลง ก็ตอนนี้พัดลมเสียงดังมากนะครับ พัดลมอยู่ที่ max แต่อุณหภูมิก็ลดลงนะฮะ ของ อ่าพอ render เสร็จของ M1Max ก็อุณหภูมิก็ลดลงนะครับ เหลืออยู่ หกสิบ องศา แล้ว utilization ของ จี พี ยู กับ ซี พี ยู ก็ลดลงนะครับ ส่วนของ Intel นะ Intel ก็มันจะใช้ จี พี ยู นะครับ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ใช้นิดหน่อยนะครับ ขณะที่ render เสร็จนะครับ M1Max ก็เหลือแบตเตอรี่อยู่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่ Intel render นะครับ ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่เหลืออยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็จะเสียบ เสียบปลั๊กไฟเพิ่มให้เขาหน่อยนะครับ คือตอนนี้ Intel ก็ render เสร็จแล้วนะครับ สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด นาทีนะครับ ก็ M1 Max นะครับ แปดจุดสามหนึ่ง นาทีนะครับ ก็เร็วกว่า สอง เท่านะครับ การ playback นะครับ คลิป สี่ เค ให้ผมเปรียบเทียบการ playback ให้ดูนะครับ
กล่าวโดยสรุปนะครับทั้งชิป
ลองดูว่ามี
M1 Pro และ M1
มี frame drop หรือเปล่านะครับ ถ้ามี frame drop มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ สำหรับ M1 Max
ต่างก็เป็นชิปที่ทรงพลังเหลือเฟือนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน
ทาง Intel เริ่มมี frame drop นะฮะ สามสิบห้า เฟรม M1 Max ยังเป็นศูนย์อยู่ ก็ค่อนข้าง smooth นะครับ M1 Max คือการตัดต่อวิดีโอเนี่ยจะนิ่งจะดีมาก เฟรมไม่ drop เลยนะครับ ส่วน Intel เนี่ยจะมี frame drop ให้เห็นบ้าง เก้าสิบสาม แล้ว นะครับ นี่ยังศูนย์อยู่เลย นะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็น full นะฮะ full ทั้งคู่เลย ก็ประมาณนี้ครับ การ playback ใน timeline นะครับ ตรงนี้ถ้าเรา สามารถ playback ไฟล์ native ได้เนี่ย เวลาตัดต่อก็จะสะดวกขึ้นนะครับ ทั้งไฟล์ สี่ เค หรือว่าละเอียดมากกว่านี้ นะครับ ไม่ต้องใช้ proxy หรือว่าเปลี่ยนเป็น หนึ่งส่วนสองหรือหนึ่งส่วนสี่นะครับ หรือว่าเราจะ scroll อะไรเงี้ย มันก็จะ ตามมือนะครับ
ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปการทำ benchmark แล้วก็ Performance Review แบบ ลองใช้งานจริงนะครับ ในงาน ตัดต่อวิดีโอนะครับ ที่ผม ลองตัดต่อคลิปวิดีโอของช่อง Men's Hobby นี่แหละ เอาคลิปของ น่าจะสองตอนที่แล้วนะครับ มาลองตัดแล้วก็ Export ให้ดูนะครับ ก็ทำงานค่อนข้างเร็วมากนะเทียบกับตัว Intel MacbookPro ตัวเก่านะครับ ก็การทดสอบนี้ผมค่อนข้างใช้เวลาทำนานมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนเพื่อนเห็นสังเกตว่าวิดีโอเนี้ยผมถ่ายทำ บันทึกไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ แต่ผมเพิ่งมีโอกาส ตัดต่อแล้วก็ออกออกคลิปเนี่ยเกือบจะปลายเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับ ก็ใช้เวลาทำนานพอสมควรเลยนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่บ้างก็น้อยนะครับสำหรับ เพื่อนที่สนใจ MacbookPro สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยเฉพาะตัวชิปใหม่นะครับ M1 Pro แล้วก็ M1 Max นะครับ ก็มีความเห็นยังไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ ติดตามนะครับ ถ้าจะเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ก็คือฝาก กดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือน ให้ผมด้วยนะครับจะจะขอบพระคุณมากเลยครับ งั้นวันนี้นะครับผมหมูจาก Men's Hobby Channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ